สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยถึงม็อบกันหน่อยนะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ครับเป็นจุดจบของจตุพรพรหมพันธุ์พร้อมชาวคณะ เขาเราก็รวมพลังแผ่นดิน จมแผ่นดินไปแล้วครับ เพราะว่าไม่มีมวลชนที่เข้าไปร่วม อย่างที่คิดอย่างที่ฝันครับ งบประมาณท่อน้ำเลี้ยงต่างๆ ก็หดหายไปครับ แต่คนที่ขาดหายไปคนหนึ่งคือสนธิลิ้มทองกุล วันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องจตุพรกันหน่อยว่าจตุพรหมดมนต์ขลังทุกอย่างแล้วครับ ถึงได้ยอมสยบยอมครับ อยู่ใต้ตีนของสนธิลิ้มทองกุลครับ อย่างน้อยความเชื่อมั่นของสนธิลิ้มทองกุลยังเหนือจตุพรพรหมพันธุ์หลายขุมต้องบอกหลายขุมจตุพรพรหมพันธุ์ไม่มีทางเลือก จะไปพึ่งพาอาศัยใครล่ะครับจตุพรพรหมพันธุ์หันหลังไปหาเสื้อแดงก็ไม่มีใครเอานะจะหันข้างไปทางส้มส้มก็ไม่เอาครับคนแบบนี้ สุดท้ายครับจตุพรจึงขอขึ้นเวทีเข้าไปกอดสนธิลิ้มทองกุลขอสมัครครับเป็นน้องชายคนสุดท้องของสนธิลิ้มทองกุลครับ คนอย่างสนธิลิ้มทองกุลนี่ครับไม่ใช่ว่าคนโง่สนธิลิ้มทองกุลเป็นคนฉลาดครับ ใช้จตุพรเป็นเบี้ยล่างจตุพรเข้าไปอยู่ตรงนั้นครับไปตัวเปล่าเล่าเปลือยนะ มวลชนก็ไม่มีครับคนที่ไปอยู่ข้างจตุพรเองก็ไม่มีใครเลยครับ นั่นหมายความว่าจตุพรพรหมพันธุ์นี่ครับหมดทางไปแล้วจึงไปอาศัยใบบุญของสนธิลิ้มทองกุล ไปอาศัยใบบุญของกองทัพธรรม ซึ่งเขามีมวลชนเพียงกระหยิบเดียวครับ อย่าลืมแต่ก่อนเนี่ยแม้แต่สนธิลิ้มทองกุลก็รู้ว่าเหตุการณ์ก่อนๆเนี่ยมีการประท้วงแต่ละครั้งแต่ละครานะฮะก็หลายครั้งที่มันเกิดขึ้นครับ อย่าลืมว่าถ้าบุคคลอย่างจตุพรพรหมพันธุ์ทำม็อบเนี่ยครับ มันก็อย่างที่เห็นเนี่ย มันไม่มีคน สมัยสนธิลิ้มทองกุลก็คือ ทหารทำม็อบครับเข้าใจหรือยังครับกปปสก็ทหารทำม็อบ มันถึงเกิดไงแต่จตุพรพรหมพันธุ์นี่ครับ คือทำม็อบแล้วเรียกทหาร สมัยก่อนเนี่ยสนธิลิ้มทองกุลนี่คือทหารเรียกม็อบมาทำกปปสสุเทพเทือกสุบรรณเองนี่ครับ ก็ทหารเรียกม็อบมาทำแต่จตุพรพรหมพันธุ์นี่ครับทำตอนนี้ก็คือทำม็อบแล้วเรียกทหารออกมาครับ เขาไม่เห็นคุณค่าไง เขาถึงไม่เรียกใช้ไง เขาถึงไม่เอาไงครับ เขาไม่เชื่อมั่นว่าจตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยจะทำม็อบแล้วม็อบเกิดมีมวลชนที่หลั่งไหลเข้ามาครับ สู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ ทำครั้งแรก ในการลงทุน แต่จะได้มาเท่าไหร่ผมไม่รู้ครับ แต่งบประมาณที่แจ้งมาเนี่ยคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ ที่ให้เห็นนะครับ เพื่อให้เห็นออกว่ามันมีค่าใช้จ่ายอย่างนั้นครับ แต่ใครได้ผมไม่รู้ครับ อยู่ดีๆครับจตุพรพรหมพันธุ์จะไปพูดเรื่องเงินกับสนธิลิ้มทองกุลไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยขย้ำเอา มึงจะตัดขาดญาติมิตรจากน้องบุญธรรมก็จะเป็นไปได้ครับ ก็ไม่กล้าครับ ครั้งนี้ครับ คือม็อบล้นๆเลยครับ เอามวลชนที่เข้ามาเนี่ยครับ มีข้าวหุง มีบะหมี่ มีปลากระป๋อง มีอาหารที่เปิดบูธเปิดร้านมาครับ จากแฟนคลับจาก FC ของจตุพรจาก FC ของพันธมิตร ก็ได้แค่นั้นครับ ต้องบอกว่าไม่ถึงหมื่น นั่นหมายความว่าจุดจบของจตุพรในการทำม็อบครับเริ่มถอยหลังลงทุกวันทุกวันแล้วครับ บอกจะยกระดับไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับยกระดับมานานแล้วครับ อยู่ตรงนั้นมานานแล้วครับ บอกว่าจะไปอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลก็สะพานชมัยมรุเชษฐ์เช่นเดียวครับ นั่นเป็นที่ของคปท.ของพิชิตชัยมงคลครับ ที่เขาอยู่มาแล้วครับ ก็เอาลูกนกลูกหมูลูกหมานะครับขึ้นไป ปราศัยอยู่บนเวทีเขาก็ไม่ให้ค่าครับคนดู15คน20คนก็ว่ากันไปแต่ละวันครับ มีกองทัพธรรม นะครับมนุษย์ไขลานครับเขาสั่งยังไงไปอย่างนั้นเขาสั่งให้นั่งก็นั่งเขาสั่งให้นอนก็นอนครับ กินผักเป็นอาหาร มันไม่สามารถเกิดได้ครับ นั่นหมายความว่าตอนเนี้ยนายทุนก็ต้องบอกว่าจบแล้ว จบแล้วครับ นายทุนที่หวังไว้ครับตอนนี้ก็เละเทะครับต้องบอกเละเทะ ไม่เหลืออะไรแล้วครับ นายทุนก็จะเอาตัวไม่รอดครับ เรื่องเขากระโดงต่างๆเนี่ยฮะ ตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยทางผู้ที่มีอำนาจต่างๆเขาเอาจริงเอาจังแล้วครับ เขาถอดดาบออกจากฝักแล้วเขาเตรียมฟันแล้วจะเอาอะไรมาช่วยมึงอ่ะ ตัวกูยังเอาไม่รอดเลย ม็อบที่เกิดวันนี้เกิดเมื่อวานนี้ครับ เราได้เห็นแล้วครับว่า ยังไงเสียก็ไปไม่รอด ยิ่งเงินร่อยหรอด้วยยิ่งหนักเลยครับ นั่นหมายความว่าไอ้เงินที่เขาบริจาคมาเนี่ยไปใช้ นอกระบบหมดแล้วครับ ก็คือ มีทางเดียวคือหาใหม่ครับ เราจะได้เห็นว่าสนธิลิ้มทองกุลออกมาพูดหลังๆนี่ครับลากประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาตี ชมเศรษฐา แปลกไหมนะฮะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ครับ ตอนวันที่28มิถุนาเองนี่ครับสนธิลิ้มทองกุลครับ บอกว่าทหารจะยึดอำนาจก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ได้ขัด แต่ปรากฏว่าช่วงหลังๆนะครับมีการสู้รบตามตะเข็บชายแดนครับ เรตติ้งของพรรคเพื่อไทยนะครับ ที่ได้คะแนนจากการสู้รบครั้งนี้ครับ การยึดพื้นที่10จุด ที่ผ่านมาเนี่ยครับ เปิดโปง อำนาจเผด็จการที่นั่งทับปัญหาอยู่ครับไม่เคยยอมแก้ปัญหา มีมาตรา44อยู่ในมือครับ และสำทับด้วยวาสนานาน่วมครับออกมาพูดเลยบอกว่าเคยพูดกับประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าอย่าไปเตะไปต้องครับตรงนั้นมันมีปัญหา ถ้าทำกินร่วมกันไปครับ เราอย่าไปยุ่ง มันก็ไม่มีปัญหาเท่านั้นเองครับแต่ปรากฏว่าประยุทธ์จันทร์โอชาหรือหน่วยงานที่ดูแลตอนในช่วงนั้นครับไม่เคยบอกเลยว่าเขมรเนี่ยครับลุกล้ำแผ่นดินนะ มาปกครองมายึดครองอธิปไตยของไทยอยู่ตั้งเกือบ10 กว่าปี ไม่มีใครพูดครับ จนมีการลบราค่าฟันนะครับเหตุผลต่างๆ หลักฐานต่างๆถึงมาแฉกันบอกว่า เขมรลุกคืบเข้ามาแล้ว แล้วมาตั้งฐานทัพมาขุดคลองต่างๆแล้วขุด ร่องต่างๆครับหลุมหลบภัยต่างๆเนี่ยอยู่ในที่ทับซ้อนมา เราเพิ่งได้รู้ไง สนธิลิ้มทองกุลรู้แล้วว่าอย่างนี้ครับ ถ้าขึ้นเวทีนะครับจะไปอวยทหารอีก จะไปกวักมือให้มายึดอำนาจอีกครับ ยึดอำนาจครั้งที่แล้วก็เสียดินแดนไปแล้วไง อย่างที่เห็นครับ สนธิลิ้มทองกุลเลยไม่กล้าขึ้นครับ สนธิลิ้มทองกุลลอยตัวแล้วครับ ไม่ยุ่ง ปล่อยให้ขี้ข้าอย่างจตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยครับ มาทำงานแทน สุดท้ายหน้าแตกดิ ถ้าทำมวลชนแล้วไม่มีมวลชนนี่ก็หน้าแตกครับ จะเดินต่อไปยังไงล่ะครับ คือม็อบยังไงเสียก็ต้องใช้ทุนครับ อยู่ดีๆจะมาเองเนี่ยไม่มีทางแล้วครับ รถแต่ละยี่ห้อเนี่ยครับไม่ได้เติมน้ำคลองแสนแสบมาที่ไหนล่ะครับมันต้องใช้เงินเติมน้ำมันมา ออกต่างจากจังหวัดมา ออกจากพื้นที่ออกจากบ้านมาครับใช้เงินทั้งนั้นครับ แล้วที่หนำซ้ำครับนี่ขนาดโหนสถานการณ์ด้วยนะครับ บอกว่าเอา อุปกรณ์ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นตาข่ายไม่ว่าจะเป็นข้าวสาร หรืออุปกรณ์ที่จะไปช่วยเหลือพี่น้อง อุปกรณ์ที่จะไปช่วยทหารตามชายแดนตามตะเข็บชายแดนครับยังได้แค่นี้ครับ ต้องบอกโหนแล้วโหนอีกครับ ไม่สามารถที่จะดึงพี่น้องประชาชนออกมาร่วมได้นั่นหมายความว่า จอดไม่ต้องแก้วครับจตุพรพรหมพันธุ์และคณะครับ วันนี้ ตายแห้งที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเรียบร้อย คือจตุพรพรหมพันธุ์เองอย่าหวังครับว่ามวลชนนี่จะมาเพิ่ม ไม่มีครับ จตุพรเนี่ยเข้ามาในกลุ่มนี้ครับจตุพรมามือเปล่าแพ็คกระเป๋าเปล่ามาผมพูดแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ว่าจตุพรมามือเปล่ามาหาผลประโยชน์ที่นี่ครับ ขนาดยอม ลบลายตัวเองครับ ยอมลดศักดิ์ศรีตัวเองครับเข้าไปกอดสนธิลิ้มทองกุลใครจะด่าจะว่าหน้าหนาสักอย่างครับ นั่นหมายความว่าไงจตุพรหมดทางไปไง เพราะว่าอาชีพจตุพรคืออาชีพ ทำม็อบอย่างเดียว อยู่ดูคนรอบๆข้างสิครับ เวทีเอง ขนาดเขาเปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับเขาเปิดเสรีไม่มีการปิดกั้นเลยครับแต่จตุพรทำได้แค่นั้น นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่าความเสื่อมของม็อบของจตุพรมันหมดไปแล้วครับ มันไม่มีคนเข้าร่วมแล้ว แล้วจตุพรพรหมพันธุ์จะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับจตุพรพรหมพันธุ์ก็ต้องหาทางลง ไม่งั้นก็ต้องแห้งเหี่ยวตายครับ สนธิลิ้มทองกุลเนี่ยอยู่บน เขาเรียกว่า หอคอยงาช้างอยู่แล้ว เพราะว่าสนธิลิ้มอย่าลืมว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยครับ อยู่เข้าใครผมไม่รู้ครับ แต่จตุพรเองเนี่ยจะทำม็อบทั้งทีเนี่ยก็ต้องไปขอเงิน ต้องขอเงินนะ มาลงทุนครับ ไม่ว่าจะจัดเต็นท์จัดเวทีครับเวทีไม่มีทางนะครับบริจาคให้เปล่าไม่มี มันต้องมีค่า organize ต่างๆ การจัดงานครับ และสุดท้ายจตุพรไม่มีทางไปอย่างที่ผมว่าครับ ประเด็นก็ประเด็นที่พี่น้องประชาชนรู้หมดแล้วครับ อย่างแฝดสองนะครับแฝดอุบาทอย่างแก้วสรรอดิโพ พี่น้องคู่นี้ครับไปพูดบนเวทียังไม่ได้พูดอะไรเลยครับ คนยังไม่เข้าใจเลยครับ คนเขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองครับ ดู inbox ของ YouTube สิครับแต่ละช่องแต่ละช่องเขาด่าออกมาทำไม สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงครับ นั่นถึงบอกว่าสภาวะอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้ครับ ปั่นม็อบออกมาสวนกระแสกับพี่น้องประชาชนครับจบ ไม่มีเหลือครับ ต่อไปต้องขอทานกินหรือเปล่าครับม็อบ จะบอกว่าม็อบมันมากกว่าเก่าคนเห็นดีเห็นงามมากกว่าเก่าครับซึ่งกระแสเองเนี่ยถ้าคนเห็นด้วยว่ารัฐบาลนี้ขายชาติรัฐบาลนี้ นะครับเป็นไส้ศึก พี่น้องประชาชนก็หลั่งไหลออกมาสิ พี่น้องประชาชนไม่เชื่อไง จะไม่เชื่อด้วยม็อบหรือเปล่าไม่รู้ครับหรือไม่เชื่อด้วยตัวบุคคลที่นำม็อบหรือเปล่า ก็ต้องมาศึกษาวิจัยดูแหละครับว่าไอ้พวกนี้ ทำอะไร สามารถดึงคนได้หรือเปล่า จะไปแบมือขอใครได้หรือเปล่าครับ จะไปขอส่วนบุญจากใครได้ เพราะไอ้คนที่จะทำม็อบคนที่จะจ้างม็อบให้มาปวดบ้านปวดเมืองเขาก็ต้องดูว่าสถานการณ์มึงสามารถที่จะปลุกม็อบขึ้นได้มาหรือไม่ครับ เขาดูอยู่ครับ คนจ่ายเงินเขาก็ไม่ได้โง่ครับ มองไปทางไหนแล้วครับ มันก็มองไปที่ ฝ่ายค้านใหม่เท่านั้นเองครับ พรรคประชาชนเขาก็ไม่เอา จะไปหวังพึ่งเขาครับตอนนี้เขาก็โดนนะ โดนทุกอย่างสหบาทาทุกอย่างครับรัฐบาลตอนนี้ครับ เอากฎหมายบ้านเมืองที่มีอยู่ครับ เอาคำสั่งศาลมาจัดการกับพวกนี้อยู่ กูก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้วครับ แล้วพวกมึงมาทำแบบนี้ ตั้งหน้าตั้งตาจะขอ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 อย่างเดียว กูจะเอาที่ไหนมาให้ แล้วมึงทำประโยชน์อะไรให้กูบ้าง สิ่งที่สั่งไปก็ไม่ได้เรื่อง เห็นไหมฮะ เรื่องเขากระโดงก็ไม่พูดเรื่องหัวสวก็ไม่พูด งวดนี้ปิดปากสนิทเลยครับ ไม่กวักมือเรียกทหารด้วยซ้ำไป ล่อ รักษาการนายกรัฐมนตรีอย่างท่านภูมิธรรม บอกว่าเบาปัญญาในการไปเจรจาไปการไปตกลง มันก็มีพวกขบวนการพวกนี้ครับ ผมพูดในรายการของหนุ่มโคราช หนุ่มโคราชเจาะกระแสผมก็บอกครับ สถานการณ์ มีคนไปพูดต่อหน้าสื่อหลายๆสื่อ พลเอกรังสี บอกว่ามีไส้ศึกในประเทศนี่ครับ โทรศัพท์ สั่งเอาทหาร ให้ถอยออกมาจุด ประทะครับ ทหารทนไม่ได้เขาบอกงั้นครับ คือลืมไปครับ ว่ากฎอัยการศึกมันอยู่ตามชายแดนครับไม่มีใครสามารถที่ไปสั่งได้ครับ ประเด็นอย่างเงี้ย ไม่พูดไง พอคนฟังมันจริงหรือเปล่าวะ วางทุ่นระเบิดไว้ครับเป็นคำถาม สารพัดล่ะครับ ว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นยังไงกับสังคมไทยครับ ฝ่ายความมั่นคงนั่งอยู่เฉยทำไมครับทำไมไม่จัดการ ว่าใครครับ ที่โทรศัพท์สั่งไปที่ชายแดนครับว่าให้ถอยทหารออกมา แม้แต่ปัญหาอะไรครับแม้แต่ปัญหาการหยุดยิงการเที่ยงคืนนี่ครับ คืออธิบายง่ายๆเองครับ ทั่วโลกครับเขาเอาเที่ยงคืนเป็นหลักครับ เพราะว่าเป็นวันใหม่ หยุดวันใหม่ปุ๊บนะครับ หมดเวลาปุ๊บนะครับตอนเที่ยงคืนก็จะเป็นวันใหม่ครับเป็นการหยุดยิง เราก็เห็นเราก็เตรียมการเนี่ยครับเราก็สู้เต็มที่ครับเพื่อจะเอาพื้นที่กลับมา แต่ไอ้พวกหาเหวพวกนี้ครับ ไอ้ม็อบระยำพวกนี้ ออกมาพูดเพื่ออะไรครับ พูดเพื่อให้คนฉงนสนเท่ให้คนสงสัย วางทุ่นไว้ครับ ตรงนี้แหละครับที่มีปัญหากับประเทศเราอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่คนอื่นไกลหรอกครับไอ้ม็อบพวกนี้แหละ ที่สร้างปัญหาอยู่ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ต้องถือว่า ม็อบเองก็ไม่กล้าพูดกับสนธิลิ้มทองกุล เพราะว่าสนธิลิ้มทองกุลเองก็ ถือว่าตัวเองนี่ใหญ่ที่สุดแล้ว มีศักดิ์ศรี อย่างน้อยครับคนก็เชื่อมั่นสนธิลิ้มทองกุลมากกว่าจตุพรพรหมพันธุ์ก็แล้วกัน เพราะว่าจตุพันธ์นะครับถ้าเป็นเสือก็หมดลายแล้วครับมีแต่ขนพื้นๆต้องบอกนะฮะ ไม่ไหวแล้วครับ จะไปขายตัวเองก็ไม่ได้แล้ว จะนำพา จะเอาเรื่องวาจาต่างๆเนี่ยครับโวหารต่างๆนี่ดึงคนออกมาไม่ได้แล้วครับไม่สามารถที่จะดึง ชักพามวลชนออกมาตรงท้องถนนได้ครับอย่างที่ตัวเองคิดครับ เราจะได้เห็นว่าจตุพรพรหมพันธุ์นะครับออกอากาศที่ไหนครับ ไปเป็นวิทยากรร่วมที่ไหนครับจตุพรพรหมพันธุ์ตอนนี้ครับ ต้องบอกว่านะฮะหมดซึ่งราศีครับ ใส่อารมณ์ใส่จริตอะไรไม่ได้แล้วครับ ก็คือมีแต่โวหารของตัวเองเท่านั้นครับอยากได้อย่างใจตัวเอง หมด ซึ่งศักดิ์ศรี สนธิลิ้มทองกุลเองเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นรองจตุพรพรหมพันธุ์ครับ แต่เขาได้จตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยครับมาใช้เนี่ยครับต้องเกินคุ้ม อยู่ดีๆมาเป็นข้าเขาเองมาเป็นลูกน้องเขาเองครับ อาสาเลยครับ ว่าจะทำงานช่วยครับแต่สนธิลิ้มทองกุลอย่าลืมว่าไอ้คนที่ไม่มีคุณภาพไอ้คนที่ไม่มีฝีมือคนที่ไม่มีมวลชนสนธิลิ้มทองกุลไม่เอาครับ ไม่เอาครับ และคนฟุ่มเฟือยอย่างจตุพรพรหมพันธุ์ด้วย ผมบอกให้ ลูกล่อลูกชนไม่มีต่างหากนะครับ เอาหัวทิ่มประตูอย่างเดียว เอาหัวชนกำแพงอย่างเดียวเนี่ยครับสนธิลิ้มทองกุลไม่เอาครับ คอยดู อีกไม่นานเราจะได้เห็นว่าความขัดแย้งในกลุ่มพวกนี้อะไรมันจะเกิดขึ้น เพราะสนธิลิ้มทองกุลเองครับเขาลอยตัวไง ผมถามฮะ ถ้ารื้อฟื้นเอาเรื่องเก่ามา มันเปิดแผลทั้งหมดแล้วคุณจะไปพูดอะไรบนเวทีครับ เพราะว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยเองครับเขาตีพื้นที่กลับคืนมา มันก็เป็นผลงานของเขาครับไปเจรจานี่ครับ แต่บอกว่ารีบไปทำไม ทำไมไม่รอ 2-3 วันครับ มึงติดตามข่าวบ้างไหมล่ะ ว่าประเทศมหาอำนาจสองประเทศเนี่ยครับเขาแย่งชิงกันอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าโลกมันแทรกซ้อนขึ้นมาเนี่ยครับน้ำหน้าจตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยครับจะเอาอะไรมารับผิดชอบ ความเสียหายกับประเทศ ถ้าเกิดว่าสองประเทศนี้มันขัดแย้งกันครับ โลกในกัมพูชามันแทรกซ้อนเข้ามาครับลามมาถึงไทย ต่างคนต่างส่งอาวุธไปที่กัมพูชา ต้องการที่จะเอาใจไปกัมพูชาครับ สู้กับใครครับ เขาก็สู้กับไทยเนี่ยครับเขาไม่ได้ยิงเงินปืนขึ้นฟ้านี่ครับ ฉะนั้นแล้วครับ ไอ้ที่เป็นพูดบนเวทีบอกอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมอยากรู้เหลือเกินว่ามึงไปรบเองหรือเปล่า การสู้รบมันก็ต้องมีการสูญเสียล่ะครับแต่การเจรจาการหยุดยิงนี่ครับมันก็เป็นหลักการเจรจาของผู้บริหารของประเทศนะ แต่เอาโวหารของตัวเองเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองครับ มาพูดบนเวที เหมือนคนอื่นรู้ไม่ทันครับ ก็เช่นเดียวกับวิพากษ์วิจารณ์บนหน้า จอทีวีเนี่ยครับ พลเอกรังสีเนี่ยกล้าพูดเลยครับ บอกว่ามีไส้ศึกโทรเข้าไปครับ ผมถาม แล้วกฎอัยการศึกนะครับตามตะเข็บชายแดนเนี่ยใครกล้าสั่งเข้าไปครับ บอกมาสิครับ ใครโทรศัพท์เข้าไปเขาจะได้ติดคุกครับแต่นี่ออกมาเพื่อจะอะไรครับเพื่อจะวางทุ่นให้คนสงสัยให้คนนะสงสัยไปทางรัฐบาลว่ารัฐบาลเป็นอย่างนั้นรัฐบาลเป็นอย่างนี้ครับกรมน.ต้องจัดการครับ จะเป็นทหารยศไหนก็แล้วแต่ครับที่มาปลุกปั่นที่มาสร้างความแตกแยกในสังคมครับ ต้องจัดการเรื่องนี้ครับ คือเหตุผลมันมีอยู่ครับหลักการมันก็มีอยู่ครับ แต่ไม่กล้าพูดแบบนี้ครับไม่กล้าเอ่ยชื่ออย่างนี้ครับเอาผ้าถุงไปใส่ดีกว่ามั้งครับ ไหนบอกแน่ไงไหนบอกเป็นคนจริงไง คือต้องการที่จะตั้งพรรคการเมือง ชื่อพรรคเศรษฐกิจ รู้อยู่ครับ เขาจะได้มานั่งเป็นหัวหน้าพรรค ก็เลยจะ PR ตัวเองว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องไงตัวเองเก่งไง สื่อต่างๆก็หลงไง หรือได้เงินหรือเปล่าผมยังไม่รู้แล้วก็สื่อที่เอาไปออกนะครับ ได้เงินใส่กระเป๋าหรือเปล่าครับ พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งก็เชื่อครับ แต่พวกผมนี่ไม่เชื่อหรอกครับน้ำหน้าอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นนักเลงจริงเอ่ยชื่อมาเลยครับใครโทรศัพท์มา ใครบอกให้ถอนทหารออกจาก พื้นที่ครับ แต่นี่ฮะ ไม่เคยเอ่ยชื่อครับ แต่วางทุ่นไว้อย่างที่ผมว่าครับ ให้คนมาเหยียบกับระเบิด หน้าตัวเมียครับ นิสัยผู้หญิง พูดแล้วก็ไปพูดแล้วก็ไป สุดท้ายครับ สังคมก็ฉงนสนเท่ สรุปอีกทีว่า ม็อบวันนี้ครับเป็นจุดจบของม็อบจตุพรพรหมพันธุ์แล้วล่ะ เดินต่อไปไม่ได้ เข็นต่อไปไม่ได้ครับ พี่ใหญ่ พี่บุญธรรมของจตุพรพรหมพันธุ์เนี่ยก็แทบจะถีบหัวส่งแล้วครับ รู้แล้วว่า มึงไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรเลยครับมึงจะเอาอย่างเดียว แบมือขออย่างเดียว กูก็ไม่เอาด้วยครับ มันต้องมีบทบาทท่าทางหน่อยครับไม่ใช่กระเฮือนกระหือรือเขาจะเอาอย่างเดียว นะ คือทำอะไรไม่ได้ครับกูจะหาเงินอย่างเดียว สุดท้ายก็เห็นท่าแท้กันนะ ถ้ามันดีจริงมันไม่หนีจากเสื้อแดงไปหรอกครับ ถ้ามันมีอุดมการณ์จริงครับ คนอย่างสนธิไม่ได้โง่ ที่คุณจะไปหลอกมันได้ง่ายๆครับ แต่คุณนี่สิ ที่บอกว่าคนนั้นโง่คนนี้โง่ครับ <laughs> คุณไปให้สนธิจูง สนธิจูงแล้วบอกว่าสอนยากสอนเย็นครับตอนนี้สนธิปล่อยแล้วครับ มันชัดเจนเหลือเกินว่า จตุพรพรหมพันธุ์ถึงจุดจบนะครับเขาบอกว่าหมองูตายเพราะงูครับนี่หมอม็อบตายเพราะม็อบเหมือนกันนะครับ ไม่สามารถที่จะสร้างตัวตนได้กลับคืนมาอีกแล้วครับ พี่น้องคงจะเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่สนธิไม่ขึ้นเวทีเพราะอะไรครับ คือหย่อนไปก่อนครับงวดที่แล้วสนธิก็รู้อยู่แล้วครับ แต่ใครรวยผมไม่รู้นะ แต่เรื่องนี้ ผมรับรองว่าจตุพรพรหมพันธุ์ไม่กล้าพูดกับสนธิครับ เพราะอะไรครับ เพราะมวยคนละชั้นนะ คนเจรจาอาจจะเป็นสนธิครับ แต่คนขออาจจะเป็นจตุพรผมไม่รู้ ข่าวเขามาว่าอย่างนั้นนะ ใครโง่ใครฉลาดไม่รู้ครับ ที่ชี้หน้าบอกว่ารัฐบาล โง่ นะท่านภูมิธรรมโง่ ที่ไปคุยไปตกลง ที่มาเลเซีย สุดท้ายครับ คำพูดนี้มันย้อนกลับไปที่จตุพรพรหมพันธุ์แล้ว รู้แล้วใช่ไหมว่าใครโง่หรือไม่โง่ครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ